สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเข้าสู่วิชาภาษาไทยนะคะ วิชาภาษาไทยในหัวข้อประโยคและส่วนประกอบของประโยคนะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ยคุณครูเคยพูดเรื่องประโยคและส่วนประกอบของประโยคไว้ในคลิปของเมื่อวานนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาปูพื้นในเรื่องนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ ประโยคนะคะก็คือกลุ่มคำนะคะที่เกี่ยวข้องกันนะคะเป็นระเบียบและมีใจความที่สมบูรณ์นะคะว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ จะประกอบด้วยกัน2รูปแบบนะคะ รูปแบบที่1ก็คือภาคประธานนะคะ รูปแบบที่2ก็คือภาคแสดงนะคะ ต่อไปหน้าถัดไปค่ะ ภาคประธานนะคะก็จะบอกว่า เป็นผู้กระทำนะคะ ภาคประธานเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบแยกย่อยออกไปอีกก็คือ ส่วนขยายของประธานนะคะ ต่อไปเรามาดู รูปแบบที่2นะคะก็คือภาคแสดงค่ะ ภาคแสดง ก็เช่นกันนะคะ มีส่วนประกอบแยกย่อยออกไปเป็น4ส่วนนะคะ คือกริยานะคะ ส่วนขยายคำกริยากรรมนะคะ และก็ส่วนขยายกรรม หน้าถัดไปค่ะ โครงสร้างของประโยคนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2รูปแบบนะคะ2แบบนะคะ คือประโยค2ส่วนและประโยค3ส่วนนะคะ เรามาดูประโยค2ส่วนนะคะ อย่างเช่น หมูเดินนะคะ หมูเป็นประธานนะคะ ส่วนคำกริยาก็คือเดินนะคะ คุณครูจะบอกว่าคีย์หลักของประโยค2ส่วนนี้ก็คือประธานนะคะ และกริยานะคะ ส่วนแยกย่อยเนี่ยก็จะเป็น ส่วนประกอบของส่วน2ส่วนนี้นะคะ ต่อไปหน้าถัดไปค่ะ น้องคุยนะคะ น้องเป็นประธานนะคะ คุยเป็นคำกริยานะคะ หน้าถัดไปค่ะ สุนัขของวินเห่านะคะ ประธานก็คือ สุนัขนะคะ ของวินเนี่ยไปขยายสุนัขอีกทีนึงนะคะ เห่าเป็นคำกริยานะคะ ประโยคถัดไปค่ะ คุณพ่อนอนหลับสบายนะคะ ประธานก็คือคุณพ่อนะคะ นอนหลับก็คือกริยานะคะ สบายเนี่ยเป็นส่วนขยายคำกริยานะคะ ประโยคถัดไปค่ะ สุนัขเห่าเสียงดังนะคะ สุนัขเห่าเสียงดัง สุนัขเนี่ยเป็นประธานนะคะ ส่วนเห่าเป็นคำกริยานะคะ เสียงดังเนี่ยจะไปขยายเห่าอีกทีหนึ่งค่ะ ทีนี้เรามาดูประโยค3ส่วนนะคะ ประโยค3ส่วน อย่างเช่น ตำรวจจับผู้ร้ายนะคะ ตำรวจเป็นประธานนะคะ จับเป็นคำกริยานะคะ ผู้ร้ายเป็นกรรมนะคะ คนอ้วนชอบขนมหวานนะคะ คนเป็นประธานนะคะ อ้วนเป็นส่วนขยายของประธานนะคะ ชอบเป็นคำกริยานะคะ ขนมเป็นกรรมค่ะ และหวานเป็นส่วนขยายของกรรมค่ะ ต่อไปประโยคต่อไปค่ะ เพื่อนของฉันเก็บดอกไม้ เพื่อนเป็นประธานนะคะ ของฉันนะคะ เป็นส่วนขยายของประธานนะคะ คำกริยาก็คือเก็บ ดอกไม้เป็นกรรมค่ะ คุณพ่อตัดต้นไม้ คุณพ่อนะคะเป็นประธาน ตัดก็คือคำกริยา ต้นไม้เป็นกรรมค่ะ อันนี้ก็คือนักเรียนสามารถเปิดไฟล์ใบงานที่อยู่ในใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จบการนำเสนอความรู้ประกอบการทำใบงานเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ